สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็10 โมงนะครับ 10 โมงเช้า โอ้ อากาศร้อนเหลือเกินนะครับวันนี้ พักเหนื่อย นะครับก็ มาถ่าย คลิปให้ เพื่อนๆได้ ดูกันนะครับ วันนี้ก็คือเข้ามาตัด ต้นพันธุ์อ้อยนะครับสายน้ำผึ้ง ให้กับเพื่อนๆที่สั่งมานะครับ แล้วก็ มาตัด ของเองด้วยนะครับ ตัดอ้อยพาไป สำหรับคั้นน้ำด้วยนะครับ ภารกิจ2อย่างนะครับช่วงนี้ก็ช่วงเวลานั่งพักครับเหนื่อยมากร้อนมากครับตอนนี้ แดดดีเหลือเกิน หลังจากที่ว่าฝนแรงไปประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็ พอฝนแรงตอนนี้ก็ ร้อนจัดเหลือเกินนะครับแดดแรงมากเลยนะครับ ต้นพันธุ์ที่จะตัดวันนี้นะครับก็เป็นอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับสายน้ำผึ้ง อันนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับที่ผมถ่ายเพื่อนๆได้ดูอยู่นี้นะครับก็เป็นอ้อยตอที่6แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ตัดตอที่5ไป ก็ประมาณ2 เดือนแล้วนะครับตอนนี้ก็ นี่แหละครับก็หน่อขึ้นมาใหม่นะครับก็เริ่มสวยงาม นะครับ ตัดไป2 เดือนก็ขึ้นมา เยอะแล้วล่ะครับ แต่ทีนี้ ที่จะให้เพื่อนๆได้ดูก็คือ นะครับอยากให้เพื่อนๆดูว่า นะครับ การที่ว่าเราปลูกอ้อย นะครับ กอถี่เกินไปนะครับ ตอนตอแรกนะครับเรียกว่ารุ่นแรกรุ่น2นะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้ ให้เพื่อนๆได้มาดูนะครับถ้าเราไว้นานๆเข้านะครับอย่างไปตอ5ตอ6เนี่ยนะครับ อย่างตอ6แบบนี้นะครับก็จะให้เพื่อนๆดูนะครับเห็นว่า ท่านจะเห็นว่า ถ้าเราปลูกแน่นเกินไปนะครับใกล้เกินไปนะครับตอนนี้มันเริ่มขึ้นสเปะสปะนะครับไม่เป็นกอนะครับ นี่ดูนะครับเหมือนอย่างกอนี้นะครับ จากกอเล็กๆเมื่อก่อนนะครับ ปลูกไว้ตรงนี้ครับ แต่พอหลายๆตอขึ้นนะครับ ไอ้ตอของเขาเนี่ยนะครับมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นดูนะครับ มันยิ่งขึ้นมากแล้วก็ขยายวงกว้างขึ้น นะครับ พอขยายวงกว้างขึ้นแต่ละกอแต่ละกอนะครับก็คือเนี่ยครับมันจะอยู่ใกล้ จะอยู่ติดกันมากเลย นะครับเพราะว่าต่างกอก็ต่างขยาย นะครับพอยิ่งหลายๆตอเข้า ก็จากเป็นกอ นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มไม่เป็นกอแล้วนะครับจะเริ่มติดกันหมดนะครับ แต่ละกอนี่ก็จะเริ่มติดกันหมดตอนนั้นผม ปลูกแต่ละกอนะครับ ห่างกัน70 เซนนะครับ70 เซนตอนที่ปลูกแรกๆก็เราก็คิดว่า มันก็ห่างคิดว่าห่างแล้ว นะครับ แต่พอ จริงๆแล้วพอมันโตมาแบบนี้นะครับ พอเริ่มขยายวงกว้างขึ้นกอใหญ่ขึ้น มันไม่ห่างแล้วนะครับมันกลายเป็นแคบนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีทางเดินเลยนะครับทีนี้ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่า พอหลายๆรุ่นนะครับ อ้อย ที่แตกกอขึ้นมามันก็ขยายขึ้นแล้วก็ กอก็ มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ต้นเนี่ยที่เขาแตกมาใหม่มันเยอะมากนะครับเนี่ยดูอย่างกอนี้นะครับ ไม่รู้จะนับยังไงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นับไม่ถ้วนนะครับ30กว่าลำ นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ กอมันเลยใหญ่ นะครับ พอกอเริ่มใหญ่เนี่ย บางทีนะครับมันขึ้นมา 30-40 ลำก็จริงนะครับ แต่ถ้ามันไม่โดนแดด นะครับ บางต้นเขาก็จะตายไปเลยนะครับที่ว่าไม่โดนแสงแดดแล้วก็กินอาหารไม่ทันต้นอื่นนะครับ เนี่ยเหมือนอย่างกอโน้นก็ประมาณ30เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ขึ้นมาเยอะ แต่ละกอนะครับอันนี้ก็กอนี้ก็10กว่าลำ นะครับกอนี้ก็เยอะมากนะครับ นี่นะครับดูแต่ละกอ นะครับ นี่จากคนละกอกันแล้วก็มาอยู่ติดกันเลยนะครับตอนนี้เนี่ยดูนะครับ ดูจากกอห่างๆตอนที่ว่ารุ่นแรก พอหลายๆรุ่นมาก็ เริ่มกอติดกันแล้วนะครับเริ่มจะไม่มีช่องว่างให้ ได้เดิน นะครับ เนี่ยดูนะครับ เริ่มติดกันหมดแล้วนะครับ เริ่มติดกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆหรือว่า ท่านที่ว่าเพิ่งที่จะเริ่มปลูกอ้อย นะครับ เนี่ยดูนะครับติดกันหมดนะครับ ที่จะเริ่มปลูกนะครับผมว่าทางที่ดี ก็ห่างหน่อยนะครับ ห่างหน่อย แต่ละกอก็ให้ห่างสักเม็ดขึ้นไปนะครับ สักเม็ดขึ้นไปเนี่ยพออ้อยโตก็ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องอ้อยแทรกอ้อย ติดกันนะครับ อีกอย่างนะครับก็คือต้นเนี่ยก็ จะได้โตด้วยนะครับ ถ้าชิดกันมากเกินนะครับ ก็จะแย่งอาหารการอ้อยเราก็จะไม่โตเต็มที่ นะครับ อันนี้ผมก็มาตัดท่อนพันธุ์ให้นะครับ ซึ่ง เพื่อนๆก็ได้สั่งมา100 ท่อน นะครับ ก็ตัดให้ นะครับ แล้วก็ บางท่านสงสัยนะครับว่า อ้อยสายน้ำผึ้งนี้ ของแท้หรือเปล่า นะครับ ที่ผมจะยืนยันว่าสายน้ำผึ้งแท้1,000,000%นะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ อันนี้ก็สายน้ำผึ้งเห็นไหมครับเนี่ยมันแตกกอเยอะนะครับ แตกกอเยอะ อันนี้ยัง แต่งไม่ทันนะครับ แตกกอเยอะ เดี๋ยวจะขอยืนยันว่าสายน้ำผึ้งแท้1,000,000%หรือเปล่านะครับ ก็คือจะให้ดูเลยนะครับ ที่ผมกล้ายืนยันก็คือนี่แหละครับ นี่คือ สายน้ำผึ้งแท้ เนี่ยแหละครับ เนี่ยน้ำผึ้งแท้100%แล้ว จะมีมากมีน้อยก็คือเนี่ยแหละครับ เป็น สายน้ำผึ้งแท้ๆเลยครับ นี่เจอ สามลำ สามลังแล้วนะครับ สามลังแล้ว <laughs> มาอยู่ในไร่อ้อยนะครับ นี่นะครับก็ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อยืนยันว่าสายน้ำผึ้งแท้นะครับ แท้จริงๆเลยนะครับ นี่ดีมาเห็นแต่ก่อนไม่นั้นโดน ต่อยแน่ นะครับ ฟังเสียงได้ยินไหมครับ นี่นะครับสายน้ำผึ้งแท้1,000,000%เลย เพื่อเป็นการยืนยันกันเลยนะครับ ครับขอบคุณมากๆครับร้อนเหลือเกินดูกันแค่นี้ก่อน วันนี้ให้ดูว่าสายน้ำผึ้งแท้1,000,000%นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ